สวัสดีลูกๆทุกคนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่สอบผ่านข้อเขียน นายสิบตำรวจพุทธศักราช 2564 รุ่นที่ 2 จำนวน 6,599 นาย ซึ่งลูกๆทุกคนได้สอบเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ จนกระทั่งถึงวันนี้วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับ กองการสอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านข้อเขียนอย่างเป็นทางการ ทั้งภาค 1 ถึง 9 และกองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยแต่ละภาคได้ประกาศคะแนนผู้ที่สอบผ่านข้อเขียนดังนี้ ภาค 1 รับจำนวน 870 นาย ตัดคะแนนต่ำสุด 84 สูงสุด 123 ภาค 2 รับ 530 ตัดคะแนนต่ำสุด 80 สูงสุด 118 คะแนน ภาค 3 รับ 770 ตัดคะแนนต่ำสุด 86 สูงสุด 127 ภาค 4 รับ 560 ตัดคะแนนต่ำสุด 84 สูงสุด 121 ภาค 5 รับ 700 ตัดคะแนนต่ำสุด 85 สูงสุด 125 ภาค 6 รับ 780 ตัดคะแนนต่ำสุด 82 สูงสุด 126 ภาค 7 รับ 430 ไม่มีคะแนนสูงสุดและต่ำสุด ภาค 8 รับ 240 ตัดคะแนนต่ำสุด 90 สูงสุด 125 ภาค 9 รับ 390 ตัดคะแนนต่ำสุด 90 สูงสุด 126 กองบัญชาการตำรวจนครบาล นสต.1 รับ 729 ตัดคะแนนต่ำสุด 79 สูงสุด 124 นสต.2 รับ 600 ตัดคะแนนต่ำสุด 78 สูงสุด 118 ลูกๆต่อไปต้องเข้าทำการทดสอบความเหมาะสมกับตำแหน่ง มีการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย วิ่ง ว่ายน้ำ ยืนกระโดดไกล วิ่งเก็บของ และวิ่งระยะสั้น การตรวจร่างกาย การทดสอบสุขภาพจิต การสอบสัมภาษณ์ และการตรวจสอบคุณสมบัติประวัติความประพฤติเป็นต้นนะครับ ยังไงก็ตามนะครับพ่อได้นำข้อมูลเกี่ยวกับคะแนนสูงสุดต่ำสุดมาให้ลูกๆได้ดูนะครับสำหรับท่านที่ผ่านแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับที่ท่านยังไม่ผ่านข้อเขียนก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ยังไงก็ดีวันนี้ก่อนจากลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ